กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวาส แล้วก็เรายังอยู่ในซีรีส์เดินแล้วดุ้งนะครับกับบ้านตุ๊กตานะครับงวดนี้ งวดก่อนเราไปบ้านเกิดนะครับ เราเป็นแมว งวดนี้เราจะไปเที่ยวบ้านตุ๊กตานะครับ โอเค ไฟปิดพร้อม หูฟังพร้อม โกอือฮึ ใครมีซีรีส์ใครมีเกมอะไรแบบไหนอยากให้ผมเล่นก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับเผื่อแบบว่า จะได้ประสบการณ์หลอนแบบใหม่อะไรแบบเนี้ยอย่างเนี้ยอันเนี้ยก็คือแบบว่าประสบการณ์หลอนแบบใหม่ของผมเลย แล้วผมก็ทำไปแล้ว สามสี่ คลิปเนี่ย และซีรีส์นี้อาจจะคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้าย Toy House บ้านของเล่น อืมแล้วทำไมเราต้องมาตอนกลางคืน ก็ไม่รู้สินะ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านของเล่นที่แสนสนุกสนาน อืมโอ้โห ผมอ่านไม่ออกนะครับใครอ่านออกคอมเมนต์ ผมใช้ลูกศรดีกว่า มีเรื่องจะสารภาพอยู่นะครับ ผม โอเคไฟมันติด โอ้โหเพลง ผมไม่ชอบตุ๊กตานะครับ โคตรเกลียดเลยยิ่งเวลากลางคืนแบบออกมาฉี่อย่างเนี้ย ว้าว cute girl นะครับเด็กน่ารัก กลางคืนออกลุกมาฉี่เงี้ยไปเจอเจอนั่งเทเลอร์อยู่แบบนี้เนี่ย แย่นะแบบนี้ <laughs> แย่ โอเครู้สึกรู้สึกว่าจะชอบ เอ่อขอต้อนรับเข้าสู่สวรรค์ของของเล่น แล้วทำไมต้องกระซิบแบบนี้ด้วยวะ อืมฮึ อืมก็ยังตุ๊กตาอยู่นะครับ เนี่ยนึกถึงหมอบีแล้วเนี่ยเห็นตุ๊กตาแบบนี้ อ่านไม่ออก ม้ามันโยกเองเหรอ อ่าฮะ แค่เดินต่อไปเรื่อยๆ โอเคผมว่ามันเริ่มแปลกแล้ว เปิดแอร์ทำไมเหงื่อออกวะเนี่ย อืม ผ่านประตูนั้นไป โอเค หนูน้อยของเราเริ่มน่าเสียแล้วนะครับอือหือประตูมีระบบออโต้นะครับ มาสิ โอเคเริ่มกลัวแล้วนะครับเริ่มมีมีการอาการถอย อ้าวจะกลับเอาเอา น้องไม่เข้าไปแล้วพี่จะจบเกมยังไงเนี่ย อ่าพรุ่งนี้มาใหม่นะ อืมโอเคคืนแรกนะครับ ฮึเดี๋ยวสิ อะไรอ่ะ อ๋อ โอเค เปลี่ยนชุด อ๋อ transition ผมก็นึกว่ามันย้อนกลับไปอี ย้อนกลับไป intro เริ่มใหม่อะไรแบบนี้ไม่ใช่นะครับ โอเค แม่งกลับมาจริงๆด้วย เปลี่ยนเสื้อแล้ว เปลี่ยนชุดแล้วนะครับ อ่าฮะ มันจะมีไฟติดตรงนี้ โอเค ไม่ตกใจละ รู้สึกเพลงเปลี่ยนแฮะ เธอมาอีกครั้งแล้วใช่ไหม ดูตาตุ๊กตาเดรสสีแดงนะครับ ประสบการณ์หลังจากการเล่นเกมแนวนี้หลายภาคนะครับ นั่นไงเห็นไหม <laughs> เออเออ โอเค เที่ยงคืนเหรอนาฬิกาเที่ยงคืน อืม อืม วันนี้ไฟมึงเป็นอะไรเนี่ย กระตุกจังเลย ข้างบ้าน เอาสวัสดี ข้างบ้านเปิดแอร์ทีละสามตัวเหรอ เออ ไปซะละ แล้วตุ๊กตาที่นั่งอยู่จะทำยังไง เธอชอบตุ๊กตา เดี๋ยว We love you too เราในที่นี้หมายถึงตุ๊กตาเนี่ยครับ ชอบเธอเหมือนกัน อืม มีเพื่อนหลายคนรอเธออยู่ มาสิ โอ้โห หุ่นเชิดนะครับ มาสิ โอเค เราจะไปไหม ไม่ไปอีกแล้ว น้อง เวรกรรม โอเค ไม่เป็นไร อืม พวก อ่า ฉันก็รอ พรุ่งนี้ฉันรอเธออยู่เสมอนะ โอเค อ่าฮะ ฝนตกด้วยวันนี้ อืม ไอตัวหนูน้อยหมวกแดงมาด้วยแล้วนะครับ อือหือ โอ้โห วิ่ง โอ้โห วิ่งตากฝนมา น้องใจเอามาก ถ้างวดนี้น้องไม่เข้านะ น้องต้องเข้าให้ได้นะ ผมว่าฝนตกเป็นข้ออ้างที่ทำให้น้องกลับไม่ได้นะครับ น้องต้องเข้าไป ชัวร์สุด โอเค อืม ไม่อยากให้เธอหนาวนะครับ Get cold นี่มัน หนาวก็ได้เป็นไข้ก็ได้นะครับ เที่ยงคืนอีกแล้วตุ๊กตามองตามอีกแล้ว อืม กุ๊กกูกุ๊กกู อืม อืม อันนี้ไม่แปลกนะครับ เพราะฝนตก โอเค โอเค แอนนาเบล อย่ากลัวไปเลย เหลียวมันหายไปหลายตัวเลยเนี่ย นั่นไง อ้าว งวดนี้มันหลับว่ะ อืม Courage นี่น่าจะกล้าหาญนะ กล้าเข้าไว้เหรอ Let's get courage อ่า คราวนี้เปิดกว้างเลยนะครับ หน้านี้ มาสิ โอเค อ๋อ งวดนี้น้องเข้านะครับ ผ่านผ้าม่านไปอย่างช้าๆ อืม เงาน้องเลือนหายไปซะแล้ว Welcome ยินดีต้อนรับ โอ้โห มัน หลุดโลกไปเลยนี่หว่า โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว รูปภาพเปล่า ดอทดอทดอทนะครับ ดีใจนะครับ เดี๋ยวนะ มันอยู่ในบ้านเหรอ อ่า ทุกๆคนกำลังรอเธออยู่ มาเล่นด้วยกันเถอะ ที่นี่คือสวรรค์ของของเล่น โอเคนะครับ หนูน้อยของเราเสื้อน่าจะแห้งแล้วนะครับ จังหวะนี้กำลังอ้าปากหวอแล้วก็เดินไปเรื่อยๆ กับสาวที่ดูเหมือนจะเพาะแล้วก็หลอนไปพร้อมๆกัน อืม อืม ยังไงต่อทีนี้ อืม ตุ๊กตาเพิ่มมาทีละตัวนะครับ เดี๋ยวนะ น้องคนใหม่เหรอ ทำไมเหมือนตัวเตี้ยกว่าเดิม แล้วก็มีเสียงหวอนะครับ ไม่สิ น้องเขานั่ง ผมอ่านไม่ออกอ่ะ แต่ไม่เป็นไรครับเล่น โอเค มันเริ่มเข้าเรื่องแล้วนะครับ วันนี้มาเล่นด้วยกันเถอะ ผมเล็งไอ้ตัวข้างบนอยู่ โอเค มันไม่ทำอะไร ไม่ทำอะไร กุ๊กกูไหม อืม อืม โอเค เสียงแม่งดะ วันนี้ร้องว่ะ เออฮะ แต่น้องยังยิ้มอยู่นะครับ เดี๋ยว ภาพข้างหลังแปลกๆว่ะ เธออยากเล่นอีกไหม จังหวะนี้ผมคงไม่อยากเนี่ยครับ อืม พ่อกับแม่ไม้นี่ยังไงวะ จะเป็นห่วงเหรอ หรือว่า หรือว่าไม่ ไม่ ไม่ต้องห่วง อ๋อ พ่อกับแม่จะเป็นห่วงเนี่ยครับ ฉันคิดว่าเธอน่าจะควรจะกลับบ้าน โอเค อืม มาสิ น้องไม่ยอมกลับนะครับ น้องอยากเล่น นี่ก็เดินสโลลี่เหลือเกินเนี่ย อืม รู้สึกว่าจะมีอะไรตามหลังมานะครับ แอร์ก็เย็นนะ ทำไมผมเหงื่อแตกวะ อืม บรรยากาศเปลี่ยนไปแล้วแน่นอนแบบนี้ ใครแปลออกนะครับ คอมเมนต์ อ่ะเดี๋ยว ข้างหน้ายิ้มนะครับ เงาสะท้อนในกระจกเศร้า โอเค อ่า มีตุ๊กตาตามด้วย เธอจะอยู่ที่นี่นานเท่าไหร่เท่าที่เธอต้องการก็ได้ ฉันดีใจที่ได้เป็นเพื่อนกับเธอ มันสนุกนะ อืม โอเค อืม อืม หน้าผมเริ่มเสียแล้วนะครับ เริ่มไม่ตอบโจทย์แล้วเนี่ย จบตรงนี้อีกแล้วอ่ะ อืม ทำไมมันค้างค้างคาคาวะ โอ้โอ้ รู้สึกว่าจะโดนโปรเซส <laughs> น่าจะโดนสิงแล้วนะครับจังหวะนี้ อืม โอเค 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 อือหือ เคาะประตูด้วย โอ้โห น้องเดินไป เอ้ย โอเค อืม เดี๋ยวนะ อ้าว โอเค ไม่ต้องเดินแล้วนะครับ อย่าคิดว่าจะได้กลับบ้านนะ อือหือ อืม นี่น่าจะเป็นคืนสุดท้ายนะครับ อืม ไม่อยากกลับบ้านนะครับ อืม เนี่ย ผมน่าจะลบวันแรกๆออกนะ แล้วเหลือแต่วันหลอนๆ โอเค สามสหายนะครับ อืม อืม โอ้ ว้าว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  เธอจะอยู่ที่นี่ตลอดไป เดี๋ยวเดี๋ยว Live here all along อืม อืมฮึ อ่าฮะ อืม อืม งั้นก็เข้าเข้าประตูไปนะครับ อืม สไตล์นี้เลย เอาแล้วเสียงผมเป็นแบบนี้นะครับ แสดงว่า get get เอซีเรียแล้ว โอ้สาวเดิมเลย แหม ประหยัดเหลือเกินใช้สาวเดิมๆเนี่ย อืม อืมฮึคราวนี้วิ่งเลยว่ะ โอเค ทำไมเป็นเสียงนกร้องวะ อ้าว เดินแล้ว ไม่ใช่ ในเงาเดิน อ๋อโอ ปากเริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ฮิฮิฮิ ฮิฮิอ่าอย่างนี้อ๋อ อืมฮึ โอ้โอ เริ่มไม่ใช่คนแล้วนะครับ แขนหลุดแล้ว ทุกๆคนต้อนรับเธออยู่ เธอจะได้เพื่อนมากมายที่นี่ เฮ้ยผมผมว่าผมเก็บเอาไปฝันแน่เลยว่ะ โอ้เดี๋ยวนะ อยู่นี่ มาอยู่นี่ด้วยกันตลอดไป ไอ้ตุ๊กตานี่ก็คือ คือคนที่โดนแบบน้องนะครับ หรือเปล่าวะ เพราะตะกี้มีอักษร help นี่ไง อะไรคือวิวคิววะเนี่ย จะฆ่าเหรอ อ้าวน้อง เละแล้ว อืม อืม ฉันอยากอยากจะมาอยู่ที่นี่ เล่นกับของเล่น อืม มันเป็นสถานที่ที่วิเศษ ฉันไม่กลับบ้านอีกต่อไปตลอดกาล คือน้ำลายแล้วนะครับ อืม แล้วไง อย่าบอกว่าจบแล้วนะ มันไม่โหดเลยอะ สู้แมวไม่ได้ แมวโหดกว่านี้เยอะนะครับ อืม โอเคสรุปนะครับ มีเด็กโดนหลอกมาทำให้เป็นตุ๊กตานี่ครับ อยู่เยอะแยะมากมาย แล้วน้องก็น่าจะเป็นเหยื่อรายล่าสุด ซึ่ง ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาใช้ อะไรหลอกล่อให้น้องมาที่นี่ได้ทุกวันนะครับ แล้วน้องก็โดนล้างสมองไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็โดนสาปให้เป็นตุ๊กตา ผมเข้าใจแล้วว่าจะมีมันมีผ้าม่านไว้ทำไมผ้าม่านหลังประตูนะครับ เอาไว้เปลี่ยนน้องให้เป็นตุ๊กตานั่นเอง อืมอืมอืม เรื่องความดุ้งความความหลอนนี่ได้อยู่นะครับ แต่ความดุ้ง ไม่สู้แมว แมวดุ้งกว่านี้เยอะนะครับ แต่ก็โอเค ท่านผู้ชมมีซีรีส์น่ากลัวน่ากลัวเกมน่ากลัวน่ากลัวแบบ อื่นหรือเปล่านะครับ ถ้ามีอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองเล่นดู เผื่อมันจะน่าสนุก ส่วนซีรีส์เดินแล้วดุ้งนะครับ ความจริงมันมีอีก สองสาม เกมนะ แต่มันเก่านะครับ ผมก็เลยไม่หยิบมาเล่น ก็เลยหยิบเอาอันใหม่ๆมาเล่นแทน คลิปนี้ซีรีส์เดินแล้วดุ้งก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับ โอเค ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมา แล้วก็ขอบคุณน้องๆที่แนะนำเกมนี้ให้ผมเล่นด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับ เย้